ดอกเบี้ย 0% นะสูงสุดถึง 60 เดือนเลยทีเดียวนะคะข้าราชการนะคะ ก็สามารถดาวเริ่มต้นที่ 0% ได้เลยนะคะใช้เงินออกรถเพียงแค่หลักหมื่นนะคะ ก็ได้ชุดแต่งสวยๆแบบนี้แล้วนะคะกันชนหน้าเหล็กแฮมเมอร์นะคะ พร้อมกับห่วงลากจูงสีแดงและใส่ กระจังหน้าทรงแรปเตอร์นะคะ ไฟมัสแตงเพิ่มให้ 3 ดวงนะคะ พร้อมกับไฟ daylight ให้ด้วยค่ะ ก็ใส่เป็นสกู๊ปหน้าทรงฟิตนะคะ ซุ้มล้อให้นะคะ ขนาดกว้างถึง 9 นิ้วเลยทีเดียวนะคะ เป็นล้อแม็กขอบ 16 นะคะ roll bar เหล็กของ Outlander ค่ะส่วนท้ายเหล็กของ Outlander นะคะ ใส่ห่วงลากจูงสีแดงสวยๆ แบบนี้มาให้ด้วยนะคะ ก่อนที่เราจะไปดูกันค่ะว่าเจ้าตัว Ford Ranger 4 ประตู XLT คันนี้นะคะ ขวัญแต่งอะไรเพิ่มเติมให้กับลูกค้าบ้าง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง กด Subscribe ให้กับช่องโปรโมชั่น Ford ป้ายแดงของขวัญด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันดีกว่านะคะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับขวัญข้าวช่องโปรโมชั่นฟอร์ดป้ายแดงอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะขวัญก็จะพามาดูรถ Ford Ranger 4 ประตูยกสูงรุ่น XLT นั่นเองค่ะ คันนี้นะคะก็เป็นตัวรถสีขาวนะคะ เป็น New Model ปี 2021 แล้วนะคะ คันนี้นะคะขวัญก็เปลี่ยนกันชนหน้าเหล็กแฮมเมอร์นะคะ พร้อมกับห่วงลากจูงสีแดงให้กับคุณลูกค้าค่ะ ตัวนี้เราก็แต่งเป็นแบบสไตล์ออฟโรดเลยทีเดียวนะคะ และใส่ กระจังหน้าทรงแรปเตอร์นะคะ ตัวนี้นะคะขวัญก็ใส่ไฟ LED ยาวเต็มช่องนะคะบนหน้ากระจังค่ะ ให้กับคุณลูกค้าด้วยนะคะ พร้อมกับทำสีตัวอักษร FORD ให้ค่ะ เป็นสีดำตัดกับสีขาวนั่นเองนะคะ และส่วนของไฟหน้านะคะ ขวัญก็ใส่ไฟมัสแตงเพิ่มให้ 3 ดวงนะคะ พร้อมกับไฟ daylight ให้ด้วยค่ะ และก็ยังเพิ่มความสวยงามกับดวงไฟของเรานะคะ ด้วยการใส่ไฟวงแหวนทรงสี่เหลี่ยมแบบใหม่ให้เลยนะคะ และยังไม่พอค่ะ ในส่วนของไฟหน้านะคะ ขวัญยังใส่ครอบไฟหน้าให้ด้วยนะคะ เพื่อให้ไฟหน้าของเราดูโดดเด่นมากยิ่งขึ้นนะคะ ในส่วนของไฟหน้านะคะ ขวัญก็ใส่ไฟให้เป็น2สีเลยนะคะ ไฟสีขาวของเรานะคะ จะทำงานในขณะที่ คุณลูกค้าเปิดไฟหน้ารถนะคะ และในส่วนของไฟสีส้มด้านข้างนี้นะคะ จะทำงานในขณะที่คุณลูกค้าเปิดไฟเลี้ยวและไฟขอทางฉุกเฉินนั่นเองค่ะ สวยงามมากเลยใช่ไหมคะ ในส่วนของฝากระโปรงหน้านะคะ ขวัญก็ใส่เป็นสกู๊ปหน้าทรงฟิตนะคะ ตัวนี้นะคะก็เป็นสกู๊ปหน้าใหญ่นะคะ เป็นสกู๊ปหน้าที่คุณลูกค้านิยมติดตั้งกันในขณะนี้เลยนะคะ ตัวนี้ค่ะขวัญก็ทำสีให้นะคะ เป็นสีดำด้านตัดกับสีตัวรถนั่นเองค่ะ ด้านหน้าเราสวยถูกใจแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราไปดูด้านข้างกันต่อดีกว่านะคะ ในส่วนของด้านข้างนะคะ ตัวนี้ค่ะ ขวัญก็ใส่ซุ้มล้อให้นะคะ ขนาดกว้างถึง 9 นิ้วเลยทีเดียวนะคะ ซุ้มล้อตัวนี้ก็เป็นซุ้มล้อแบบหยักนะคะ จะไม่มีการเจาะตัวรถนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวว่าตัวรถของเราจะเป็นรอยเลยนะคะ ถัดลงมานะคะ เพิ่มความเป็นออฟโรดค่ะ แล้วก็เพิ่มความสวยงามด้วยการเปลี่ยน ล้อแม็กให้นะคะ เป็นล้อแม็กขอบ 16 นะคะ ตัวนี้ขวัญใส่ให้คู่กับยางแม็กซี่700 นะคะซีรีส์ยาง 265 70 นั่นเองค่ะ ยางตัวนี้นะคะสามารถขับได้ทั้งทางเรียบและทางขรุขระนะคะ ดอกยางสวยงามและเกาะถนนดีเยี่ยมเลยค่ะ ถัดขึ้นมาค่ะในส่วนของครอบแก้มนะคะ เดิมของเราจะเป็นสีโครเมียมนะคะ ขวัญก็ใส่ครอบสีดำด้านให้นะคะ เพิ่มความสวยงามแล้วก็ให้ match กับชุดแต่งของเราหนึ่งนะคะ ถัดมาค่ะตัวนี้เลยค่ะเบ้ารองมือเปิดสีดำด้านนะคะ ตัวนี้ค่ะขวัญก็ใส่ให้เพิ่มความสวยงามนะคะ แล้วก็ป้องกันไม่ให้รถของเราเป็นรอยนั่นเองค่ะ ถัดขึ้นมาค่ะตัวนี้นะคะกันสาดข้างนะคะ ขวัญก็ใส่ให้ทุกคันเลยนะคะ ช่วยไม่ให้น้ำกระเด็นเข้าตัวรถนั่นเองค่ะ ถัดขึ้นมาในส่วนของด้านบนหลังคานะคะ ขวัญก็ใส่เป็น ราวหลังคาสีดำด้านให้นะคะ เพื่อเพิ่มความสวยงามให้กับหลังคาด้านบนนั่นเองค่ะ และถัดมาเลยค่ะ ตัวนี้สวยงามมากเลยนะคะ สติกเกอร์ลายโคนค่ะ สติกเกอร์ตัวนี้นะคะ คุณลูกค้าสามารถออกแบบได้เองนะคะ แล้วก็ตกแต่งได้เองตามที่คุณลูกค้าต้องการเลยนะคะ และถัดมานะคะตัวนี้เลยค่ะ roll bar เหล็กของ Outlander ค่ะ roll bar เหล็กตัวนี้นะคะ ก็เป็น roll bar เหล็กแบบพรีเมียมนะคะ มีไฟเบรกดวงที่ 3 เพิ่มให้ด้วยนะคะ ตัวนี้เราก็ติดเพิ่มความสวยงามให้กับตัวรถนะคะ เราก็ใช้งานได้จริงด้วยนะคะ และถัดมานะคะในส่วนของ ไฟท้ายนะคะ ขวัญก็ใส่ข้อไฟท้ายสีดำด้านให้นะคะ เพื่อให้ไฟท้ายของเราดูสวยงามนะคะ แล้วก็ตัวรถของเราดูดุดันด้วยนะคะ ถัดมาค่ะเจ้าตัว XLT ของเรานะคะ จะมีตัวอักษรอะคริลิกค่ะ XLT นะคะ เพื่อบอกสัญลักษณ์ของรุ่นนั่นเองค่ะ และในส่วนของฝากระบะท้ายนะคะ ก็ติดสติกเกอร์ลายโคนให้นะคะ เพื่อเพิ่มความสวยงามให้กับฝาท้ายของเรานะคะ แล้วก็ใส่ข้อมือเปิดพร้อมกับปลายดาบค่ะ สวยๆ เก๋ๆแบบนี้เลยนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นอุปกรณ์ที่ขวัญชอบมากเลยค่ะ เพิ่มความสะดวกสบายค่ะในการใช้งาน ด้วยการติดฝาท้ายแบบผ่อนแรงเพิ่มให้นะคะ ตัวนี้เห็นไหมคะ สามารถเปิดได้เพียงแค่มือเดียวเลยนะคะ และตัวนี้ค่ะสวยงามมากเลยค่ะ กระบะ liner นะคะของ Ford นะคะ ตัวนี้เราก็จะมีโลโก้ Ford นะคะ อยู่ที่กระบะ liner ของเรานะคะ สวยงามแล้วก็คงทนแข็งแรงมากเลยทีเดียวนะคะ เบามากเลยค่ะ ตัวนี้ฝาท้ายผ่อนแรงของเรานะคะ และถัดลงมานะคะในส่วนของกันชนท้ายนะคะขวัญก็เปลี่ยนให้ค่ะ เป็นกันชนท้ายเหล็กของ Outlander นะคะ ใส่ห่วงลากจูงสีแดงสวยๆแบบนี้มาให้ด้วยนะคะ ในส่วนของกันชนท้ายนะคะ สามารถรองรับน้ำหนักได้ถึง 100 กิโลกรัมเลยนะคะ เพราะฉะนั้นสวยงามแล้วก็แข็งแรงมากเลยนะคะ Ford Ranger ของเรานะคะ ยังสามารถลุยน้ำได้สูงสุดถึง 80 เซนติเมตรค่ะ และสามารถบรรทุกได้หนักถึง 1.3 ตันเลยทีเดียวนะคะ และกระบะของเราค่ะ ยังลึกถึง 511 มิลนะคะทำให้เราบรรทุกได้หนักแล้วก็เยอะมากกว่าปกตินะคะ เราดูรอบๆตัวรถกันไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูภายในกันต่อดีกว่านะคะ ในส่วนของภายในของเจ้าตัว XLT ของเรานะคะ ตัวนี้ค่ะห้องโดยสารก็กว้างขวางค่ะนั่งสะดวกสบาย แล้วก็ภายในก็หรูหรามีระดับมากเลยนะคะ ตัวนี้นะคะเราก็ยังมาพร้อมกับเบาะหนังสีดำนะคะ สวยๆเก๋ๆจากโรงงานเลยนะคะ และก็ยังมาพร้อมกับกุญแจรีโมทนะคะ ใช้งานพกพาง่ายสะดวกสบายด้วยนะคะ และยังมาพร้อมกับพวงมาลัย power ไฟฟ้าค่ะ New Model ปี 2021 ของเรานะคะ ยังมาพร้อมกับระบบช่วยลดความเสี่ยงที่เกิดจากการพลิกคว่ำพร้อมกับระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน มาพร้อมกับหน้าจอตัวซิงค์ใหม่ค่ะ กว้างถึง 8 นิ้วนะคะ หน้าจอตัวนี้นะคะ รองรับ Apple CarPlay Android Auto นะคะ และยังมาพร้อมกับระบบช่วยโทรฉุกเฉินขณะที่เราเกิดอุบัติเหตุด้วยนะคะ ตัวนี้นะคะเราก็เป็นเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดนะคะ ขับง่ายแล้วก็สะดวกสบายแล้วก็อัตราเร่งดีมากเลยนะคะ ตัวนี้ค่ะ เราดูรอบๆตัวรถกันไปแล้วนะคะ ดูภายในกันไปแล้วค่ะ ขวัญคิดว่าน่าจะถูกอกถูกใจใครหลาย ๆ คนแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราไปดูโปรโมชั่นกันต่อเลยดีกว่าค่ะว่าเจ้าตัว XLT ของเรานะคะ จะมีโปรโมชั่นน่าสนใจขนาดไหนนะคะ ไปเลยค่ะ ในส่วนของโปรโมชั่นนะคะ เจ้าตัว XLT ของเรานะคะ ก็มีโปรโมชั่นให้เลือกมากมายเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของดอกเบี้ยต่ำนะคะ เริ่มต้นที่ 0% นานสูงสุดถึง 5 ปีเลยทีเดียวนะคะ หรือใช้เงินออกรถเพียงแค่หลักหมื่น รับส่วนลดไปเลยค่ะ หลักแสนนะคะ และแคมเปญของลูกค้าที่เป็นข้าราชการนะคะ ก็สามารถดาวน์เริ่มต้นที่ 0% ได้เลยนะคะ โอ้โห สุดยอดมากเลยใช่ไหมคะ โปรโมชั่นของเรานะคะ ถ้าคุณลูกค้าท่านไหนค่ะ อยากจับจองเป็นเจ้าของเจ้าตัว Ford Ranger 4 ประตู XLT คันนี้นะคะ สามารถโทรหาขวัญได้ที่เบอร์ 094-659-9596 ค่ะ หรือคลิกที่รายละเอียดด้านใต้ YouTube นี้ได้เลยนะคะ ขวัญยินดีให้คำปรึกษาไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการจัดไฟแนนซ์ในเรื่องของโปรโมชั่นต่างๆ หรือการแต่งรถในแบบต่างๆ ขวัญก็มีให้เลือกมากมายเลยนะคะ นั่งดู YouTube อยู่ที่บ้านก็สามารถจองรถกับขวัญง่ายๆ ด้วยการโอนเงินผ่านบัญชีบริษัทปลอดภัย 100% ค่ะ ขวัญมีบริการจัดไฟแนนซ์ให้ถึงบ้าน ส่งรถให้ถึงที่เลยนะคะ เพราะฉะนั้นค่ะ จองรถกับขวัญนะคะ ห่างไกลจากโควิดแน่นอนค่ะ ก็จบการรีวิวในวันนี้นะคะ ขวัญก็ต้องขอขอบพระคุณทุกๆท่านที่ดูรีวิวของขวัญตั้งแต่ต้นจนจบนะคะ อย่าลืมนะคะ นึกถึงรถฟอร์ดคิดถึงขวัญข้าว อย่าเพิ่งตัดสินใจซื้อที่ไหน ถ้ายังไม่ได้คุยกับขวัญนะคะ วันนี้ขวัญขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์กดตามกดกระดิ่งกด Subscribe ให้กับช่องโปรโมชั่นฟอร์ดของขวัญด้วยนะคะ วันนี้ขวัญขออนุญาตไปส่งมอบรถสวยๆคันนี้ก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ ขวัญไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ